สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้แจ่มศรี บ้านนาได้มีโอกาสมาแอ่วสวนบวกหาดแหมแล้วนะเจ้า ได้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปของวันอาทิตย์แหมแล้วนะเจ้า ตี้สวนบวกหาดเจียงใหม่ อากาศดีดีนะเจ้า แดดร่มลมตก แดดเหมาะขนาดเลย บรรยากาศช่วงสายๆ ของวันที่ 8 เดือน 10 2566 ลัดเลาะรอบสวนบวกหาดเจียงใหม่นะเจ้า แดดดีดี บรรยากาศก็ดีดีนะเจ้า สวยสดกับท้องฟ้าที่สดใส ก็มีคนมาออกก๋ำลงก๋ำลังกั๋นเยอะแยะเลยนะเจ้า ช่วงนี้ใผบ่ฮู้ว่าจะไปแอ่วตี้ไหนตังใดก็มาแอ่วสวนบวกหาดเจียงใหม่ได้เน่อเจ้า มีตี้พักผ่อนหย่อนใจ๋เยอะแยะเลย อยากหันนกก็หัน อยากหันป๋าก็มีอาหารป๋า ซื้อถุง 20 บาทมาหื้อป๋า อยากออกก๋ำลังก็เดินได้ต๋ามสบายเลย บรรยากาศรอบๆ ก็สวยงามนะเจ้า ช่วงสายๆ ของวันนี้นี่เองนะเจ้า บรรยากาศดีดี ก๋างน้ำก็มีน้ำพรมน้ำพุ มีสระป๋มสระป๋านะเจ้า หื้ออาหารป๋าได้ หื้ออาหารนกได้ แบบธรรมชาติบ้านนาเรา แต่อยู่ในตั๋วเมืองเจียงใหม่นี่เอง ใผจะมาจัดงงจัดงานหยังก็มาได้นะเจ้า แล้วก็มาติดต่อเจ้าหน้าตี้เปิ้นได้เลย บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส ออกกำลังกายชิลๆ ไปด้วยกัน นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วนะเจ้า มีนกตวย ท้องฟ้าอากาศดีมากๆ เลยนะเจ้า ผ่อรอบๆ ไปด้วยกั๋นเลย บรรยากาศดีดี ใผจะหื้ออาหารนกก็ได้นะเจ้า อาหารถุงละ 20 บาท ใผจะมาถ่ายลงถ่ายรูปก็ถ่าย มาถ่ายได้ มาออกก๋ำลังกาย เดินต๋ามถนนในสวนปวกหาดนี่ก็ได้ ต๋อนเจ๊า ต๋อนเย็นมาได้นะเจ้า ถ้าใผเข้ามาแอ่วในเจียงใหม่ก็แวะเวียนมาแอ่วตี้สวนปวกหาดได้นะเจ้า บรรยากาศสดชื่น สดชื่นแจ่มใส บรรยากาศดีดี มีห้องน้ำห้องท่าสะอาด มีวิวสวยๆ ได้ถ่ายรูปงามๆ ตวยนะเจ้า ออกก๋ำลังก๋ายไปตวย เล่นโทรศัพท์ไปตวย บรรยากาศชิลๆ กับช่วงสายๆ ของวันนี้นะเจ้า วันตี้ 8 วันอาทิตย์สดใส บางคนมาแอ่วเจียงใหม่บ่ฮู้จะไปแอ่วไหนก็มาแอ่วสวนปวกหาด มาถ่ายรูปกับแมงต่างๆ ตี้เปิ้นตั้งโชว์ไว้นะเจ้า น่าร่มน่ารักกุ๊กกิ๊ก ถ่ายรูปกับต้นไม้ก็ได้ มีซุ้มต่างๆ มีน้ำพุอยู่ตี้ก๋างสระตวย หื้ออาหารนก อาหารป๋าได้นะเจ้า ไอ้พ่องอยากเดินก็เดิน ไอ้พ่องอยากวิ่งก็วิ่ง บรรยากาศดีจริงๆ ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาดู ที่สวนบวกหาดเจียงใหม่เน่อเจ้า ใผเข้ามาผ่อช่องแจ่มศรีบ้านนา ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ตวยเน่อเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแจ่มศรีบ้านนาได้ทำคลิป หื้อทุกคนได้ผ่อได้กอยกั๋นไปเรื่อยๆ นะเจ้า อย่าพ่างเบื่อ อย่าพ่างหน่ายกั๋นเตื้อเน่อ ใผมีละอ่อนก็มีสถานตี้เล่นของละอ่อนตวยตี้สวนบวกหาดนี่ อยู่ทางทิศตะวันตกนะเจ้า ทางโค้งหั้นพอดีเลย ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์รัวๆ เลยนะเจ้า แชร์หื้อทุกคนได้ฮู้ว่าสวนบวกหาดตี้สวยงามขนาดไหนของเจียงใหม่ หื้อคนมาแอ่วเยอะๆ คนตี้อยู่ใก้ๆ จังหวัดใก้ๆ ก็มาแอ่วได้ มีซุ้มกาฟงกาแฟตวย บรรยากาศร่มรื่น ชิลๆ
ใครบอกว่าเหมือนเป็น
ถ่ายรูปกับนก ถ่ายรูปกับธรรมชาติสวยๆ งามๆ แต่มาวันนี้นี่คงบ่พลาดนะเจ้า บ่มีฝนบ่ตกเลย แดดสวยงาม ธรรมชาติทำสวย ตี้สวนบวกหาด เชียงใหม่นะเจ้า นี่จะเป๋นเนินสะพาน จุดนี้ก็ถ่ายรูปได้สวยนะเจ้า สวยๆ งามๆ แจ่มศรีบ้านนาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณทุกคนตี้เข้ามาผ่อ มากดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า